โอเคพร้อมถ่ายนะ สวัสดีครับผมสัญชัยนะครับ จากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยานะครับ ร้านจรรยาค้าไม้อยุธยาของผมมีสาขาเดียวนะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ เขตติดต่ออำเภอบางบาน ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาดูบ้านนะ เตรียมจะเอาไปส่งที่ที่ไหนนะ จังหวัดอุทัยธานี เดี๋ยวเตรียมจะไปส่งที่อุทัยธานี ราคาบ้านหลังนี้นะ จริงๆอ่ะมันสองร้อยแปดสิบใบเทา แต่ลูกค้าสั่งเพิ่มประตูหน้าต่างเป็นอลูมิเนียมค่อนข้างเยอะนะ ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มออกมาอีกประมาณสัก หกเจ็ดพันบาทประมาณนี้นะ ผมผมคร่าวๆพูดบาทไปอีกแล้ว เดี๋ยวโดนปิดกั้นคลิปในในแอปดำเนี่ย ก็คือราคาที่ผมแจ้งบ้านทุกหลังนะครับ ไม่รวม ค่าขนส่งนะ เพราะว่าของผมไม่มีส่งฟรี ไม่มีแถมแอร์ ไม่รับก่อสร้างหน้างาน ไม่รับทำฐานราก ไม่รับเทพื้นปูน ไม่รับขุดบล็อกเกอร์ คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ลูกค้าสามารถหาช่างนะครับ ไปทำหน้างานเองได้นะครับ เพราะว่า อย่างงานเทพื้นปูนเนี่ยความหนาสักสิบเซนนะครับ มันอยู่แล้วมันแข็งแรงแล้ว เพราะฉะนั้น ช่างทั่วไปเนี่ยทำได้ ความหนาสิบเซน strength ปูนสองสี่ศูนย์เนี่ย บ้านพร้อมรถบรรทุกนะครับ ขึ้นได้ ขึ้นไปอยู่ได้สบายเลย แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือใช้เฮียบยกใช้เครนยกไหมก็คือ ตากล้องลองลองหันไปดูข้างหลังหน่อยก็คือเราจะใช้เป็นรถบรรทุกหกล้อแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเหล็กสามขาตั้ง วิธีการทำงานก็เหมือนประมาณลักษณะเหมือนดีดบ้านนั่นแหละครับ ก็คือให้บ้านมันลอยขึ้นไปก่อนนะ แล้วค่อยถอยหลังรถเข้าไป วิธีนี้งานไม่ช้ำนะครับ บ้านไม่ค่อยแคก วิธีนี้เป็นวิธีที่ที่ที่ดีแล้ว แล้วก็ เรื่องถนนซอกซอยนะครับ แนวดิ่งนะฮะต้นไม้หรือเสาไฟสองข้างทางเนี่ยให้มันมีระยะห่างกันเนี่ยมากกว่าสี่เมตรขึ้นไป เพราะว่า บ้านเรากว้างสามเมตรครึ่ง บางคนจะมาบอกว่ารถสิบล้อเข้าได้ รถปูนเข้าได้ไม่เกี่ยว บ้านมันใหญ่กว่ารถครับ เอาแนวดิ่งเป็นหลัก ไม่ว่าจะเสาหรือเสาไฟหรือต้นไม้ให้มันห่างกันสี่เมตรครึ่งเข้าได้ อันนี้คุยกันเรื่องเปิดเปิดหัวเรื่องแบบพื้นๆไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องบ้าน ลักษณะการทำงานของผมนะ โครงสร้างเหล็กกาวไนท์นะครับ ไม่มีสนิมทั้งหลังนะ ช่องไฟก็เนี่ยเห็นเห็นเนี่ยทีๆแบบนี้เลย แล้วก็รอยเชื่อมเราจะแต้มสีกันสนิม ตอนนี้มันกำลังแชร์กันแพร่หลายเลยว่า ห้องน้ำไม่ควรอยู่ในบ้านน็อคดาวน์ มันมันจะมีหลายๆคลิปเลยที่เหล็กห้องน้ำมันผุใช่ไหม ที่เหล็กห้องน้ำมันผุอันนั้นน่ะดูง่ายๆเลยเหล็กในคลิปนั้นน่ะ มันเป็นเหล็กสตินนะครับมันมันไม่ใช่เหล็กกัลวาไนซ์ คุณต้องทำความเข้าใจก่อนเหล็กกัลวาไนซ์เนี่ยมันเคลือบสารซิงค์มาสารสังกะสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันทำให้ไม่เกิดสนิม แล้วก็ปูทับด้วยแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์หนาสิบหกมิลเนี่ยแล้วเราทำกันซึมเราปูกระเบื้อง ไม่มีความชื้นตัวไหนเลยที่จะเล็ดลอดไปโดนเหล็กได้ต่อให้ไปโดนเหล็กได้เนี่ยเหล็กกับสนิมพวกนี้ขึ้นโครงสร้างกันไว้เนี่ยเหล็กที่กองทิ้งๆไว้อยู่เป็นเดือนๆเป็นปีๆมันยังไม่ขึ้นสนิมเลย เล็กหนึ่งใหญ่หนึ่งครับสองกระสอบ ถังน้ำแข็ง เอ่อ ถึงไหนแล้ววะ เหล็กไม่เป็นสนิมเออ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวซื้อของกับผมเนี่ยว่าห้องน้ำมันจะชื้นว่ามันจะเป็นสนิมถ้าเราใช้วัสดุอุปกรณ์ถูกต้องเราทำงานถูกต้องตามความเหมาะสมในการใช้งาน ซื้อกับผมไม่ต้องห่วง เหล็กก็ต้องหนานะเหล็กใหญ่ ผมทำมาสิบห้าปีแล้วยังไม่เคยเจอห้องน้ำลูกค้าผุเลยก็ คิดดูเอาแล้วกันนะแล้ว งานผมผมเป็นคนทำงานซีซัวไหม ไปย้อนดูคลิปผมเลยมีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ งานไม่ดีจริงลูกค้าไม่กลับมาซื้อซ้ำหรอกครับแล้วถ้าผมเป็นคนซีซัวไม่รับประกันงานจริงๆทะเลาะกับลูกค้า ยืนหยัดมาไม่ได้สิบห้าปีหรอกโม้อีกนิดหนึ่งประสบการณ์สิบห้าปีบางคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ประสบการณ์ไม่สำคัญนะเพราะว่าเปิด YouTube ได้ก็ก็ลองดูก็ได้ครับ YouTube ให้ความรู้แต่มันไม่ได้สอนเหตุการณ์เฉพาะหน้าอะไรจะเสียอะไรจะเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ย YouTube ไม่บอกนะครับประสบการณ์สำคัญที่สุด อีกนิดนึง <coughs> โครงสร้างเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ฝาผนังภายนอกและภายในเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์พวกนี้ ทุบได้ทนแรงยึดเกาะนะครับอลูมิเนียมเป็นเกรด custom สั่งตัดนะผมเลือกเกรดอลูมิเนียมได้เลือกอุปกรณ์ เลือกอุปกรณ์การล็อกได้ เพราะฉะนั้นอลูมิเนียมพวกนี้ผมรับประกันทุกจุดที่เป็นบานเลื่อนมีมุ้งลวดให้ด้วย ภายในผนังมีวัสดุซับเสียงกันความร้อน ผมจะใช้ยิปซัมอยู่ก็แค่ฝ้าเพดานนะเพราะมันไม่โดนน้ำ หลังนี้หนึ่งโถงหนึ่งนอนหนึ่งน้ำมีดาดฟ้าดาดฟ้าผมเนี่ยไปต่อเติมได้เลยนะ เนี่ยลองดูเหล็กที่ทำดาดฟ้าก็เหล็กใหญ่นะเหล็กไม่ได้ต่างจากข้างล่างเลยไม่ใช่เอาเหล็กเล็กๆมาทำนะ พร้อมระบบไฟฟ้าภายในอุปกรณ์มาตรฐานในห้องน้ำมีให้หมดเลยนะครับของอเมริกันสแตนดาร์ดให้ ตากล้องไปถ่ายดูมีพัดลมดูดอากาศมิซูมิชิอุปกรณ์มาตรฐานมีให้หมดนะครับชักโครกอ่างล้างหน้ากระจกฝักบัวราวแขวนมีสายเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ไม่ได้แถมนะครับตัวไม่กี่บาทแต่ลูกค้าไปเลือกยี่ห้อที่ตัวเองอยากได้ได้เลยครับของแบบนี้มันมันรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้ว หลังเนี้ยที่มันมีส่วนเออเนี่ยเสียงดังนะ แต่เดี๋ยว ลองปิดประตูให้เพราะ เงียบเพราะเรามีฉนวนเก็บเสียงกันความร้อน แต่ถ้ามันจะดังจริงๆอีกทีหนึ่งอ่ะมันกระจกมันเยอะแต่หลังเนี้ยถ้าไปติดแอร์นะร้อนหน่อยกระจกมันเยอะแต่นี่ลูกค้าไม่ได้ซีเรียสนะมันบ้านพักตากอากาศเขาอันนี้ห้องโถงอันนี้ห้องนอน ปลั๊กไฟจุใจ เมื่อกี้บอกไปยังว่าอุปกรณ์ผมรับประกันหมดเลยนะพวกนี้ถ้าเราซื้อสำเร็จเขาไม่ค่อยรับประกันหรอกครับเวลากรเสีย หนึ่งปีโทรมาหาผมเลยผมรับประกันให้หนึ่งปี ไฟเบอร์ซีเมนต์ ทุบกระแทกตีเข่า ไม่มีแตกเข่าอะแตกก่อนอันนี้สายแอร์อันนี้กระจกอันนี้ลูกค้า request ไว้อย่างนี้ นะ ก็เบื้องต้นประมาณนี้คลิปกี่นาทีแล้วน้อง
หกนาทีสิบสี่วิ
ตอนแรกก็ตั้งใจจะทำไม่ยาวเพราะติดใจพอเป็น พอเป็นเรียวเนี่ย คนดูเยอะดี แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อความชัดเจน สายไฟ ปลั๊กไฟ เยอะตามสไตล์ผม มาดูงานจริงผมได้นะครับ จะพูดว่ายังไงดีวะ ปักหมุดอ่ะไหนๆมันจะปิดกันแล้วก็ปล่อยมันมาได้เลยครับ สวัสดีครับ